สวัสดีครับผมนายกฤษณะคงให้ที่ครับวันนี้ผมก็จะมา สอนการ
ไม่ได้สลับ
ลบแล้วก็แก้ไขข้อมูลที่เราเพิ่มในฐานข้อมูลนะครับ
เห็นโค้ด กวนนี่กวนนี่
อันดับแรกครับเราก็ต้องเพิ่มข้อมูลก่อนนะครับตอนนี้คือผมไม่ได้มีอะไรในฐานข้อมูลเราเพิ่มข้อมูลพันนกกันไปเอาเป็นนก แก้ว
อุ้ย
นกแก้ว
ปวดบ้าใบ
นกแก้ว นี่มีอะไรบ้าง ถ้าผมอาจจะวิกฤตดีกว่านะจะได้ง่ายๆ นี่นกแก้ว ครับอันนี้ก็เป็น นกแก้ว ชื่อนกแก้ว
หัวเราะได้หัวเราะไปแค่นั้นแหละ
เฮ้ย
มันลุกเลย
โอเค
ขับมาแต่
เราก็กดเพิ่ม
เอ้ยมี
นกแก้ว
ปุ่มใหม่เข้ามา
นกแก้วแล้วก็อันนี้ก็เป็นนกที่อ๋อ ได้ ที่อยู่ก็ในจังหวัดสุราษฎร์ผมไม่รู้ว่าจังหวัดสุราษฎร์มีป่ะผมใส่จังหวัดสุราษฎร์ไปกัน สุ ราษฎร์ธานี แล้วกดบันทึกไปปุ๊บแก้เพิ่มข้อมูลสำเร็จพอเราเพิ่มข้อมูลสำเร็จนะอันนี้ผมก็กดสมมติผมกดแก้ไขก่อน ทำแก้ไข แต่ผมคิดก่อนนะ เอาแก้ไขก่อนแล้วกันแก้ไข ครับแก้ไขนี่ก็คือเราพอเรากดแก้ไขนะครับพอเรากดแก้ไขก็คือมันจะเด้งมาหน้าที่เราได้เพิ่มข้อมูลไปนะครับแล้วก็ค่อยแก้ไขข้อมูล นี่สมมตินกแก้วเราใส่อะไรเพิ่มไปได้ แล้วพอเรากดบันทึกมันก็จะกลับมานี่ครับข้อมูลก็จะเป็นการแก้ไข ส่วนโค้ดแก้ไขก็มีโค้ดนะครับเราต้องแก้ในไฟล์ bird ก่อนครับก็คือเราต้องใส่เพิ่มตรงนี้ไปครับเพิ่ม
อยู่สมบูรณ์นะ
form edit bird ตรงนี้ แล้วก็เพิ่มไอ้ปุ่มแก้ไขเข้าไป
ว่า ว่า
ก็มา edit ปุ๊บ
แต่ว่ากูบูลลี่กูเป็นอะไร
อันนี้ก็จะเป็นการใส่ก็คือการแก้ไขเราจะใส่
กูก็ต้องพ่อเธอสู้
เป็นโค้ดอัปเดตนะครับก็คือเราก็เพื่อใส่ฐานข้อมูลอะไรปกติแปลงตัวแปรปกติแล้วก็เราก็ค่อยอัปเดตตัวแปรต่างๆเข้าไปนะครับอัปเดตแบบว่า bird name bird detail อะไรงี้ bird address แล้วก็ถ้าเราแก้ไขข้อมูลเสร็จสำเร็จมันก็จะขึ้นอย่างนี้ครับแต่ถ้าล้มเหลวมันก็คือล้มเหลวนะครับอันนี้ก็คือเป็นฟอร์ม edit bird นะครับก็คือเป็น เวลาเราแก้ไขมันก็จะเด้งมาหน้านี้ ให้เรา ใส่ข้อมูลที่ต้องการแก้ไขลงไปนะครับนี่ครับ แล้วก็เรากดบันทึกมันก็จะ submit ส่วนกดยกเลิกมันก็จะเด้งไปหน้า bird ปกตินะครับ นี่ครับพอเพิ่มข้อมูลเสร็จมันก็ จะออกมา เป็นแบบนี้ครับเราแก้ไขเสร็จ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ